กล่องจุ่มเทียน Crybaby เย้ มีทั้งหมดหกแบบนะคะทุกคน แล้วก็มีอีกหนึ่ง secret
อยากได้ทุกอันเลย
ใช่ กลิ่นหอมด้วย อืมหอมทะลุเลยอะ
กลิ่นไม่เหมือนกันด้วยนะ
อืมอันนี้กลิ่นเหม็น
ไม่จริงอันนี้หอม
มา มาดูกันดีกว่าว่าใครจะได้ secret เขาบอกว่า secret คือหนึ่งในห้าสิบสี่
ใช่แล้วบอกว่า secret เป็นหมีด้วยนะคะสีน้ำตาล
จริงเหรอเฮ้ย มา ลุยเลยดีกว่า
อุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนว่าอยากได้ไหน แป้งอยากได้อันนี้นะคะผมเป็นมงกุฎนะ Jubjang ล่ะ
แจงอยากได้อันไหนก็ได้ทุกอันเลยแต่ไม่อยากได้อันนี้
อ้าว
ไม่อยากได้ตัวเดียวไม่อยากได้ตัวนี้
ขอได้ตัวนี้แหละ
ไม่เอา
เดี๋ยวแป้งเปิดก่อน มันเปิดแล้วมันเห็นเลยปะ
เห็นเลยมะ
หนึ่ง สอง สาม อ้าว
น่ารัก
น่ารักมากเดี๋ยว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 โอ้เขามาเป็นรูปแบบของแก้วเลยอะ
ใช่
คือเราสามารถเอาแก้วนะคะ หลังจากที่แบบใช้เทียนหมดแล้วเนี่ย เอาแก้วไปใช้ต่อได้ทุกคนนี่น้องจะเป็นฝานะ แล้วข้างในเป็นเทียนกลิ่น
หอมปะ
อืมกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมแบบเหมือนน้ำหอมอะน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์
อุ้ย กลิ่นหอมจริง
อุ้ยหอมมาก ของแม่ได้เป็นน้องสวรรค์นะคะ
ตาของแจงแล้วมีสวรรค์แล้วแต่นรกไม่มีค่ะเพราะว่านี่มันคือตัวอื่นเนาะไม่ใช่นรกไม่ใช่นรกแน่นอน
นรก นรกค่ะ
ไม่เอานรก
โดนแน่
ห้ามดูห้ามมองห้ามไปมองฮึบฮึบฮึบเราได้เป็นตัว
นรก
หนึ่งสอง
เกินมาก ว้าว
อยากมีคนบอกว่าอยากได้ตัวไหนนะ
มงกุฎ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นเอ่อการ์ดของเขานะคะ และนี่ก็เป็นการ์ดของแป้งนะ นี่ โอ้ยสวยมาก
กลิ่นแบบสดชื่น
กลิ่นมันเป็นแบบแนวพวกเกรปฟรุตอะ
ใช่ผลไม้เลยนะคะแล้วน้องน่ารักมากอันล็อกมีค่ะ
เย
และนี่คือเรื่องของพว้กเรานะคะ
ใครไปสุ่มได้ตัวไหนนะคะ คอมเมนต์บอกเลย